รถเข็นไฟฟ้า 2 รุ่นนี้แตกต่างกันที่วิธีการปรับเอนนอน รุ่น CM-102PlusMX ปรับนอนด้วยแมนนวล ส่วนรุ่น CM-102PlusX ปรับนอนด้วยระบบไฟฟ้า โครงสร้างผลิตจากคาร์บอนสตีลแข็งแรง ขนาดเบาะรองนั่งกว้างพิเศษ 55 เซนติเมตร รองรับน้ำหนักผู้ใช้งานสูงสุด 150 กิโลกรัม สามารถทำงานได้ 3 ระบบ ระบบไฟฟ้า ผู้ช่วยเข็น และมือหมุนล้อครับ 2 รุ่นนี้เน้นใช้งานบริเวณภายในบ้าน แต่หากต้องการนำไปใช้งานนอกสถานที่ ก็สามารถพับเก็บใส่ท้ายรถยนต์ไปใช้งานได้ครับ ขับเคลื่อนด้วยกำลังมอเตอร์ 250 วัตต์จำนวน 2 ตัว และแบตเตอรี่กรดตะกั่ว วิ่งได้ระยะทาง 20-30 กิโลเมตร วีลแชร์บังคับง่าย ผู้สูงอายุใช้งานได้ เพียงเปิดจอยสติ๊กแล้วดันคันโยก เพื่อขับเคลื่อนตามทิศทางที่ต้องการ โดยความเร็วของรถเท่ากับความเร็วคนเดินปกติ ซึ่งอยู่ในระดับที่ปลอดภัย และยังมีเข็มขัดนิรภัย เบรกมือล็อกล้อเพิ่มความปลอดภัยต่อผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้น ส่วนที่วางแขนสามารถเปิดขึ้นได้ เพื่อเข็นเข้าโต๊ะทานข้าว โดยรวมแล้วทั้งสองรุ่นนี้มีฟังก์ชันการใช้งานที่เหมือนเหมือนกัน จะแตกต่างกัน แค่วิธีการปรับเอนนอน ขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานว่าต้องการปรับเอนนอน ด้วยระบบแมนนวลหรือระบบไฟฟ้าครับ หากติดต่อเราเพื่อนำสินค้าไปให้คุณทดลองที่บ้าน หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นนี้ได้เลยครับ